ช่าง
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมารีวิวกันใช้งานปั๊มลม อ่าเครื่องยนต์นะครับ ภาคสนาม อ่าเนาะก็ ตอนแรกนะครับ เราเปิดสวิตช์ก่อน
อันดับแรกเปิดสวิตช์
เปิดที่ ใช่ครับ เปิดไปที่ on
ไปที่ on
เปิดที่ on ปั๊บ
เปิดไปที่ on
on นะครับตอนนี้เรามามาเราเปิดโช้ค
เปิดโช้ค
เปิดโช้คก่อนนะครับ เปิดโช้คปั๊บเราก็จะมาดึงตัวนี้ครับ ตัวตัวนี้คือจะเป็นตัวปล่อยลม อ่าที่มันค้างอยู่ในสายครับผมเพื่อจะให้เครื่องมันสตาร์ทง่ายนะเราดึงมาอย่างนี้นะครับ ผมดึงให้ตรง ตรงปั๊บแล้วก็ สตาร์ทได้เลยครับผม อ่าพอติดพอติดปั๊บพอติดพอติดปั๊บแล้วพี่พอติดปั๊บเราก็เอา เปิดเอ่อปิดวาล์วครับปิดวาล์วเหมือนเดิมปิดปั๊บเราก็ ดึงตัวนี้กลับนะครับผม แล้วทีนี้เครื่องมันจะทำงานเร่งโดยอัตโนมัตินะครับ ครับผม อ่าจะประมาณนี้ครับ พอจะเข้าตามไหมครับผม ผ่านแล้วก่อนผ่านครับ อ่า ติดง่ายเลยครับผมเราจะมา อ่ารีวิวการใช้งานเครื่องติดเครื่องยนต์นะครับผม สองร้อยลิตร